อากาศยามเช้าดีจ้า แบงคอกไทยแลนด์ ตอนนี้รีวิวพ่อค้าขายผักนะคะ เพิ่งไปซื้อขนมซื้อผักมา เดี๋ยวจะ เอาให้ดูนะว่าได้ได้อะไรมาบ้าง <laughs> เขาเห็นนะ มาดูพี่น้องไปได้ได้อะไรมามั่ง แตงโมสามสิบห้าบาท แตง แตงด้าน ยี่สิบบาท มะม่วง เอ่อ ม่วงยี่สิบบาท อันนี้หอม สิบบาท อ๋อ ผักบุ้ง โอ้โอ้ ผักบุ้ง สิบบาท กินก็อะไรก็ได้นะกินก็น้ำพริกกินก็ส้มตำกินอะไรก็ได้ ต้นหอมผักชีมาอีกเลยพี่น้อง สะออนแม้ช่วงนี้มันงามพี่น้อง สิบบาท ซื้อมาเหี่ยวอยู่ในตู้เย็นก็ยังดีกว่าไม่มีจะกินเลยนะอืม แต่วันนี้ได้ได้ได้ขนมมาด้วยพี่น้อง ขนมเต้าส่วน เทเทดูจักหน่อยเนาะ มัดนี่ร้อยหนึ่งพี่น้อง <coughs> around uh, three U S dollar กินให้ดูเด้อ ขนมนี่บางคนนี่ไม่ชอบเลย บางคนรังเกียจนะคะขอขอขออนุญาตนะ กินให้ดูนิดเดียว มันก็จะเป็นยืดๆเนาะ Thai dessert อืม อร่อยหอมมัน จนจะหยุดไม่ได้ แต่ขออภัยบางท่านที่ไม่ชอบนะคะ Somebody don't like it uh, texture of this dessert เนาะ อือฮึ Really yummy, but texture not so much. อืม บางทีก็มีปาท่องโก๋ ใส่ด้วยเนาะกินได้ปาท่องโก๋โอ้ยสมบูรณ์แบบ อ้วนแบบไม่ต้องคิดเลยว่า <laughs> แต่จะว่าไปแล้วอันนี้ไม่ค่อยยืดมากนะ ก็น่าจะใส่แป้งเท้า แป้งเท้าเยอะหรือไม่ก็แป้งข้าวโพดด้วยนะ มันถึงไม่ไม่ ยืดยาวมาก เพื่อนๆเชื่อไหม นู่นนู่นเขาอยู่ไกลมากนะนี่ แต่เขาพูดเสียงดังฟังชัดโอ้ยอยากเสียงดีเหมือนเขาจังเลย ในคลิปปายาจะมีเสียงข้างบ้านนู่นนู่นไกลอยู่เด้อแต่เขาพูดเสียงชัดจ้ะ <laughs> เอ้าว่าเดี๋ยวกินให้ดูนิดเดียวเข้าไป ยาวไปยาวไปล่ะ อืม yummy yummy อ่ะ ลาไปก่อนนะพี่น้อง มันมีหมดแหละมีปลาทูมีขนมจีนมีอุ้ย อธิบายมาถืออืมมีอยู่ ไปก่อนไปก่อนวันหน้า เจอกันใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองผ่าแตงโมให้ดู ไม่ได้ว่าเลือกลูกสวยนะ เลือกลูกใหญ่จ้ะเพราะว่าลูกสามสิบห้าบาท อืม ของหมดนี่คือจ่ายร้อยบาทเน็ตๆเออ ประมาณอ่า around three U S dollar นะอือฮึ เออ คุยแค่นี้ก่อนเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.